คะ ขอจบแค่ภาพนี้ต่อไปเป็นสไลด์นะคะมาดูเที่ยวทั่วจังหวัดนะคะ อ่าเดี๋ยวครูจะถามนักเรียนไม่ถามลูกให้หนูไปทำ แผนผังความคิดเลยนะคะ จังหวัดของเรามีสถานที่น่าเที่ยวมากมายหลายพื้นที่นะคะ ค่ะเที่ยวทั่วจังหวัดนะคะ อ่าเดี๋ยวท้ายชั่วโมงมีเวลาเหลือนะคะ เราจะไปดูสี่ป่าห้าเขาเก้าทะเล ของจังหวัดประจวบนะคะว่าสี่ป่าห้าเขาและเก้าทะเลนั้นมีที่ไหนบ้างนะคะ อ่านักเรียนมาดูแต่ละที่ลูก ตอนนี้จะพาไปหลายหลายจังหวัดก่อนนะคะยังไม่ได้เจาะลึกนะคะว่าไปที่จังหวัดประจวบอ่านักเรียนลองดูสิลูก แข่งเรือลือเรื่องเมืองงาช้างดำ จิตรกรรมวัดภูมินทร์แดนดินส้มสีทองเรืองรองพระธาตุแช่แห้ง เอ๊ะใครตอบได้บ้าง อ่าจังหวัดไหนเอ่ย เก่งมากนี่คือจังหวัดน่านนะคะคำขวัญ คำขวัญแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดก็จะมีสิ่งดีๆลูกนะคะ นักเรียนคงไม่ต้องจดลูกเพราะว่ามากนะคะมีมีหลายพื้นที่นะคะอ่ามาดู จังหวัดต่อไปนะคะอ่านักเรียนมาขยายความนิดนึงแสดงว่าที่จังหวัดน่านต้องมีอะไรลูกประเพณีแข่งเรือเรืออะไรเอ่ย แข่งเรือยาวมีอะไรอีก คะ โอ้มีงาช้างดำใช่ไหมคะแต่ก้องเกียรติตอบถูก เมืองงาช้างดำ จิตรกรรมวัดภูมินทร์จิตรกรรมฝาผนังที่วัดภูมินทร์คงจะสวยสดงดงาม ดินแดนส้มสีทองเป็นไง โอ้มีการปลูกส้มสีทองเหมือนกับที่เราปลูกสับปะรดเหมือนกันนะคะเรืองรองพระธาตุแช่แห้งในรูปภาพ ค่ะ มาดูที่ต่อไป อ่านมาพร้อมกันค่ะ อ่านมาพร้อมกัน อีกครั้งลูกอ่าน จังหวัด นครสวรรค์หนูทราบได้ไงคะ มีเมืองสี่แควคือแม่น้ำ แม่น้ำอะไร สายใหญ่ๆสี่สายมาบรรจบพบกันที่ปากน้ำโพแม่น้ำอะไรปิงวังยมน่านนะคะแพมังกรอ่าแล้วเพิ่งพูดถึงพักผ่อนบึงบรเพชร แล้วก็มีปลารสเด็ดที่ปากน้ำโพแสดงว่าเป็นสินค้านะคะเป็นอาหารที่มีรสชาติอร่อยมาก นะคะ อ่าจังหวัดต่อไป มาดูนะคะ อ่านพร้อมกันค่ะ บอกว่าทะเลงาม ยังไม่ได้ถามเลยตอบซะแล้วนะคะเก่งมากทะเลงามคุณครูคิดว่าทราบตรงข้าวหลามด้วยหรือเปล่าคะอ่าทะเลของเขามีทะเลที่ไหนบ้าง หาดบางแสนหาดพัทยาขึ้นชื่อเลยนะคะอ่า ข้าวหลามข้าวหลามที่ไหนเอ่ยตลาดหนองมนอร่อยมาก นะคะอ้อยมีการปลูกอ้อยมากด้วยนะคะนักเรียนเพราะว่ามีโรงงานน้ำตาลทรายมากด้วยที่ชลบุรีนะคะมีอ้อยหวานมีจักสาน นะคะมีการ จักสานอะไรคะกระบุงตะกร้ากระเป๋าอะไรมากมายเลยที่สำคัญเอกลักษณ์ของเขาเพชรบุรีมี แข่ง แข่งอะไรคะเพชรบุรี แข่งวัวลานนะคะชลบุรีก็มีการแข่ง อ่ามีการวิ่งควายนะคะเป็นประเพณีวิ่งควายนะคะ อ่าต่อไปอ่าเฉลยและคือชลบุรีชลบุรีนี่เองอ่ามาดูจังหวัดต่อไป พร้อมๆกันลูก ไม่ถูกค่ะ อ่าไม่ถูก ค่ะ เมืองหอยหลอดที่ไหนนะหอยหลอดเยอะเลยอะลูก อ่าเอะ มีทั้งหอยหลอดแล้วก็มีการปลูกลิ้นจี่ อุทยานรอสองมีที่เดียวลูก อ่าแม่กองไหลผ่านครูยังไม่เฉลย แม่กองไหลผ่านนมัสการหลวงพ่อบ้านแหลมเด็กๆเพิ่งไปเข้าค่ายมาเร็วๆนี้เอง แต่นักเรียนอยู่แถวตลาดน้ำอัมพวาใช่ไหมลูก อ่าอยู่ใกล้อุทยานรอสองไหมคะได้เข้าไปไหมลูก แล้วทำไมตอบไม่ได้ล่ะคะ อืมอ่าเฉลยแล้วที่จังหวัดสมุทรสงคราม อ่าต่อไปไปเที่ยว ไกลกว่านี้สักนิดนึง โอ้ เขาทานบูดูด้วย มีน้ำบูดูด้วย อ่าภาคใต้ แหมตอบดีนะคะแถวใต้ หืมโอ้ภาคใต้มีตั้งสิบสี่จังหวัดไอ้แถวใต้คือจังหวัดอะไร หืม มีน้ำบูดูแล้วมี หาดทรายที่สวยงามติดทะเลด้วย รวยน้ำตก มีน้ำตกอะไรบ้าง นกเขาดี ลูกหยีอร่อย หอยแครงสดอ่ะยังไม่มีใครตอบถูกเลยเฉลยนี่คือจังหวัดปัตตานี ปัตตานีค่ะ อ่านี่คือตัวอย่างของแต่ละจังหวัดแต่ละพื้นที่นะคะก็จะมีคำขวัญประจำจังหวัดนะคะ อ่าต่อไปจะพาไปเที่ยวแล้วลูกไปเพชรบุรีก่อนดีกว่าก่อนถึง ประจวบต้องแวะเพชรบุรีก่อน ไม่แวะไม่ได้ลูกบ้านเกิดคุณครูที่เพชรบุรี อ่ามาดูนะคะ ที่ไหนเอ่ย ค่ะอ่าบันทึกได้แล้วเที่ยวทั่วจังหวัดพระนครคีรีจังหวัดเพชรบุรี ใครมาเพชรบุรีไม่ได้ขึ้นเขาวังนะคะถือว่ามาไม่ถึงเพชรบุรี และต้องขึ้นให้สนุกด้วยการปีนเขา นะคะ เดี๋ยวนี้เขามีกระเช้าไฟฟ้าแต่คุณครูว่าปีนเขาสนุกกว่าลูก แต่ระวังลิงนั่นเองจะแย่งอาหารในมือเราทานนะคะ อ่านอกจากเพชรบุรีจะมีพระนครคีรีที่สวยงามแล้วนะคะ ยังมีสถานที่อื่นๆอีกคือ ค่ะ พระราชนิเวศมฤคทายวันจังหวัดเพชรบุรีนะคะ พระนครคีรีนั้นนะคะสร้างขึ้นสมัยรัชกาลที่สี่ นะคะพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวส่วนพระราชนิเวศมฤคทายวันสร้างขึ้นสมัยรัชกาลที่หกนะคะ หรือเราเรียกสั้นๆกันว่าค่ายพระรามหกนะคะ ไปใกล้เขาแล้วนะคะเขาวังก็ที่เขาพระราชนิเวศมฤคทายวันก็อยู่ติดทะเลเลยใช่ไหมลูกนะคะ ต่อไป อ่าตลาดน้ำดั้งเดิมเลยคือตลาดน้ำดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีอยู่ที่อำเภอดำเนินสะดวกนะคะเป็นตลาดน้ำที่มีมานานแล้วนะคะเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดราชบุรีด้วยนะคะ ส่วนใหญ่นะคะแม่ค้าก็จะ ปลูก สวนผลไม้นะคะมีพืชผักสวนครัวผลไม้อะไรมากมายแล้วก็จะนำมาขายในช่วงเช้านะคะ ถ้าจะไปให้ได้ บรรยากาศที่ดีนักเรียนควรจะไปช่วงเช้า นะคะ ตลาดน้ำอัมพวาที่หนูไปไปช่วงไหนคะ อ่าอัมพวาจะเป็นวันศุกร์ตอนเย็นใช่ไหมคะลูก ศุกร์เสาร์อาทิตย์ใช่ไหมคะ แต่ตลาดน้ำดำเนินสะดวกนั้นมีตลอดแต่เป็นมีทุกวัน แต่ส่วนมากเขาจะมาค้าขายกันในช่วงเช้า เช้ามืดเลยนะคะพอสัก หลังบ่ายไปแล้วก็จะเงียบๆแล้วนะคะจะเป็นนักท่องเที่ยวที่เดินเที่ยวชมมากกว่า นะคะ อ่าต่อไป ทรงไทยที่เพิ่งไปมานะคะลูก อุทยานรอสองจังหวัดสมุทรสงคราม สร้างขึ้นเพื่อรำลึกถึงพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยนะคะรัชกาลที่สองนะคะ ต่อไป องค์พระปฐมนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าถ้านักเรียนนั่งรถผ่าน จะเข้ากรุงเทพนะคะในถนนสายเก่าเพชรเกษมจะมองเห็นองค์พระปฐมเจดีย์ที่ เด่นนะคะเป็นสง่านะคะนี่คือพระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐม ค่ะที่ต่อไปนะคะ เอ๊ะที่ไหนเอ่ย รูปปั้นของใครเนี่ย หืม สุนัขย่าเหลลูก พระราชวังสนามจันทร์จังหวัดนครปฐม พระราชวังสนามจันทร์จังหวัดนครปฐม ต่อไป จากนครปฐมนะคะก็จะพาไปเที่ยวจังหวัด อะไรเอ่ยมี ค่ะมีสะพานข้ามแม่น้ำแควก็คือจังหวัดกาญจนบุรี สร้างขึ้นสมัยสงครามโลกครั้งที่สองด้วยนะคะ สะพานข้ามแม่น้ำแควจังหวัดกาญจนบุรี ในแต่ละปีก็มีการจัดงานแสงสีเสียงนะคะ เหมือนกับพระนครคีรีนะคะจะจัดขึ้นในช่วง เดือนเมษายนนะคะ ใครเคยไปเที่ยวสะพานข้ามแม่น้ำแควจัดช่วงไหนลูก อ่ะเดี๋ยวครูจะเฉลยให้นะคะหลังจากนี้นะคะ ต่อไปมาดู น้ำตกสวยงามมากที่น้ำตกทีลอซูจังหวัดตาก น้ำตกทีลอซูจังหวัดตาก จังหวัดตากนั้นยังมีป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์อยู่นะคะ ค่ะอ้าวเดี๋ยวมีงานก่อนนักเรียนจดไว้ก่อนนะคะ ไม่ว่านักเรียนอยู่จังหวัดไหน ให้นักเรียน